สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็มาเที่ยวป่าเที่ยวเขากันครับ ก็มาเจอกับตอไม้มะค่าโมงซึ่งมีสภาพเป็นแก่นร่อน แล้วก็มีต้น พังเพาะหิน งอกขึ้นอยู่บนตอนี้ด้วยครับ แล้วก็มีภูเขียวหรือว่าภูป่า เกาะเลื้อยขึ้นมาบนตอของมะค่าโมงด้วยครับ ตอนนี้จะมีลักษณะเอน อยู่บน ยอดภูผาน้อยๆ ซึ่งใบขอบใบของต้นพังเพาะหินจะมีลักษณะเป็นสีม่วงอมแดง มี เป็นฟันปลาคล้ายๆใบเลื่อยอยู่ที่ขอบใบ เขาก็ นำมาแบ่งปันเอามาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมกันครับ ตอไม้มะค่าโมง มี มังเพาะหินอยู่บนตอแล้วก็ ภูป่ากำลังเลื้อยขึ้นมา มีบางท่านแนะนำให้ผมถ่ายวิวด้วย ผมก็เห็นด้วยครับ แต่ว่า ผมทำคลิปยาวไม่ได้ครับ เพราะว่าผม คลิป 3 นาที 4 นาทีเนี่ยผมโหลด 2-3 ชั่วโมง เพราะว่าเน็ตผมมัน speed ต่ำ มันโหลดช้าครับ เพราะฉะนั้นแต่ละคลิปของผมก็จะพุ่งเข้าสู่เป้าหมายเลย คือเข้าหาเนื้อหาของคลิปเลย ก็จะไม่ค่อยได้เห็นวิว ส่วนอันนี้เขาเรียกว่า ชื่อเดิมๆของเขาจะชื่ออะไรไม่รู้ครับ แต่ว่า พอนักนิยมปลูกไม้ประดับเอาไปปลูกลงกระถางเขาจะตั้งชื่อว่าต้นสตางค์ ถ้าเขามีดอกจะมีดอกใหญ่ช่อใหญ่สีแดง ครับก็ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ